มหาวิทยาลัยศิลป์สยามขึ้นชื่อเรื่องความเก่าแก่ และตึกที่เก่าที่สุดก็คือ ตึกคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ ซึ่งมีอายุเกือบ เจ็ดสิบ ปี ตึกนี้มีตำนานผูกพันกับลุงทอง นักการภารโรงที่ใช้ชีวิตอยู่ในตึกมาตั้งแต่เริ่มสร้าง ลุงทองเป็นคนรักความสะอาด รักตึกนี้ยิ่งกว่าบ้าน และเป็นคนเดียวที่รู้ว่าตรงไหนของตึกมีรอยร้าว ตรงไหนมีจุดลับลุงทองทำความสะอาดตึกนี้จนเกษียณ แต่หลังจากเกษียณได้ไม่นาน ลุงก็ถูกรถชนเสียชีวิตลงอย่างกะทันหันกลางสี่แยกหน้ามหาวิทยาลัยพอดี หลังจากลุงทองเสียชีวิต นักการคนใหม่ที่มาดูแลตึกสถาปัตย์มักจะลาออกอย่างรวดเร็ว บ้างก็บอกว่าทนกลิ่นกาแฟโบราณที่ลอยมาตามทางเดินไม่ได้ บ้างก็บอกว่าตอนดึกๆมักมีเสียงไม้กวาดกระทบพื้นดังมาจากห้องพักนักการที่ถูกล็อกตายไปแล้ว แต่เรื่องที่หลอนที่สุดคือ เรื่องของนาฬิกาประจำตึกที่ติดตั้งอยู่โถงชั้นหนึ่งนาฬิกาเรือนนี้เสียมานานหลายปี เข็มนาฬิกาตายอยู่ที่เวลา สามนาฬิกาสิบเก้านาที แก้มนักศึกษาปีสี่ต้องอยู่ทำงานโมเดลจนดึกดื่นในห้องทำงานชั้นสามเสมอคืนหนึ่ง เวลาประมาณตีสองครึ่งแก้มกำลังเข้าห้องน้ำก็ได้ยินเสียงขัดพื้นปูนดัง ครืด ครืด มาจากโถงชั้นหนึ่ง เธอคิดว่าเป็นนักการคนใหม่ แต่เสียงนั้นอยู่แค่ชั้นล่างไม่ได้ ขยับขึ้นมาตามบันไดเลยแก้มมองลงไปจากระเบียงชั้นสาม เห็นเพียงความมืดสนิทแต่เสียงขัดพื้นนั้นชัดเจนและดังขึ้นเรื่อยๆ แก้มรีบกลับเข้าห้องทำงานล็อกประตูทันที แต่จู่ๆเธอสัมผัสได้ถึงกลิ่นกาแฟโบราณ และยาหม่องอวนอยู่ในห้องทำงานเธอหันไปมองโมเดลที่ยังสร้างไม่เสร็จบนโต๊ะทำงาน ก็พบว่ามีรอยมือสีดำคล้ำเปื้อนอยู่บนโมเดลกระดาษสีขาวของเธอ รอยมือขนาดใหญ่ห้านิ้วที่เป็นรอยเปื้อนฝุ่นดินและคราบเหงื่อแห้งกรัง แก้มพยายามปาดรอยนั้นออก แต่รอยกลับยิ่งฝังลึกเหมือนถูกย้ำ แก้มตัวสั่นเทา พยายามหยิบมือถือโทรหาเพื่อน แต่ในตอนนั้นเอง เธอได้ยินเสียงแหบพร่าดังกระซิบ แผ่วเบาอยู่ข้างหู หนู ทำไมมาทำตึกให้สกปรกแบบนี้ล่ะ ลุงขัดแทบตายแก้มรีบวิ่งหนีออกจากห้องทำงาน วิ่งลงบันไดอย่างไม่คิดชีวิต เมื่อเธอวิ่งมาถึงโถงชั้นหนึ่งที่มืดมิด เธอเงยหน้ามองนาฬิกาประจำตึกที่เคยตายอยู่ที่ สามนาฬิกาสิบเก้านาที แต่ตอนนี้เข็มนาฬิกากำลังขยับเดินไปข้างหน้าอย่างช้าๆ และเสียงขัดพื้นปูนที่ดังอยู่ชั้นล่างก็เงียบไปแล้ว เมื่อเธอหันหลังกลับไปที่ประตูทางออก สิ่งที่เธอเห็นคือลุงทองในชุดนักการเก่าๆ พร้อมไม้กวาดทางมะพร้าว ยืนอยู่ข้างนาฬิกาเรือนนั้น ลุงทองยิ้มให้ แต่ใบหน้าของลุงมีรอยแยกเหมือนปูนที่แตกร้าว และลุงทองค่อยๆยกมือขึ้นชี้ไปที่นาฬิกาก่อน ที่เวลาบนหน้าปัดจะหยุดนิ่งอีกครั้งที่ สามนาฬิกาสิบเก้านาที แก้มสลบคาที่หน้าประตู และเมื่อเพื่อนๆมาพบในเช้าวันรุ่งขึ้น พวกเขาพบว่าที่ฝ่ามือของแก้มมีรอยถลอก และเปื้อนฝุ่นดินดำคล้ำ เหมือนคนพยายามขัดพื้นอย่างบ้าคลั่งตลอดทั้งคืน